สวัสดีค่ะหมอปิ่นจากหัวเฉียวแพทย์จีนโคราชค่ะ อยู่ประจำแผนกอายุรกรรมความ
อ่ะอย่างเช่นเอาอย่าง
ค่ะ
ค่ะก็อย่างเช่นตัวพุทราจีนใช่ไหมคะ
เช่นพุทรา
เราก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าพุทราจีน
ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครราชสีมา คุณธนาคมวิมล
เริ่มทำบุญได้เลยค่ะ
เอได้เลยครับ
ค่อยๆเทนะคะไม่ต้องรีบนะคะ
เอาที่อยู่นะ สีขาว
มีมีการสลับสีกันนะคะ คุณชินภัทรมีการเติมสี
ใช่
แบบของเราก็มีทั้งเหลืองชมพูขาวเลย
ถูกต้องใช่
นี่
สีก็จะเป็นสีแบบพาส
ด้านล่างของท่านผู้มีเกียรติด้านล่างเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นยังไงบ้างคะเทหรือยังเอ่ย
ได้ตักบุญเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เทแล้วนะครับ เราจะได้ทำการแกะวุ้นออกจากแม่พิมพ์แล้วเรามาดูกันว่ารอสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราจะได้ทำการแกะ
ใช่
พิมพ์วุ้นเรานะคะ
เดี๋ยวน้องเบนขออนุญาตรับสัญญาณนะคะแล้วก็
หย่อนเลยครับหย่อนเลยครับคุณพี่
ใคร
แล้วก็ไปลงแล้วก็พากันไป
ครับ
ใครที่ยังไม่นะคะสามพันเมนู
ต่อเลยครับ
เจ็ดย่านดัง
ถูกต้องครับ
นะคะที่มาจัดแสดงสี่สิบหนึ่งร้อยหรือกี่บาทก็ตามแต่เป็นบุญทั้งสิ้นค่ะอ้าวมาทางนี้
เดี๋ยวเตรียมกับ
แล้วก็คุณธนาคมสวยงามด้วยนะคะ
โอ้โห ครบพร้อมเลย
เนี่ย
ดีงาม
นะคะ
โชว์หน่อย
โอ้สวยงามค่ะ คุณพี่ทิพย์ด้วยเช่นเดียวกัน
แต่ว่าตอนตอนโชว์มองกล้องนะครับกล้องดังได้เลยนะครับ สวยงามมาก.